โอ้โหดูค่ะ <coughs> ชมเพลินเลยค่ะ ปลาบืนปลาบืนปลาบืนตามน้ำค่ะ โอ้ดูค่ะ ไม่อยากหยุดเก็บภาพเลย โอ้ ภาพไม่ชัดเนาะคุณยายเก็บภาพ โอ้ ดูค่ะ เยอะมากเลย ดูดิเขามาชะลอ เขามาชะลอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เนี่ยนะ ดูค่ะดู แน่นกันนะทีนี้แน่นกันนะ โอ้ขึ้นแหละ ชมเพลินเลย ชมจนเพลินจน <coughs> นี่นะ เนี่ย โอ้ โอ้ เขาอยากขึ้นมากเลย ดูค่ะแน่นเลย มาแต่ละทีเนาะ เออ โอ้ ดู ยิ่งสายยิ่งมาเยอะ ยิ่งขึ้นมาเยอะค่ะ ว้าว โอ้ อืม โอ้ เต็มเลยดูค่ะดู โอ้ โอ้ เสียงดิ้นโอ้โห อือหืออือ อืม โอ้กระโดดเต็มเลย โอ้โหยิ่งสายยิ่งมาเยอะดูค่ะดูกระโดด โอ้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 มันจะอยู่ทางนี้อีก โอ้ ดู โอ้ หากสายก็ขอโทษนะคะขอโทษค่ะ ถ้าหากสายเนาะเพราะว่าคุณยายก็ มันลำบาก โอ้โอ้โอ้ <laughs> โอ้โห เขานี่เก่งมากเลย ดูดูดู โอ้ เยอะจริงๆค่ะจะทำยังไงเนี่ย โอ้ดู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  ก็อยากปีนเนาะแต่ก็ขึ้นไม่ได้ หญ้าก็เยอะหญ้าก็เต็มเลยค่ะเพราะหญ้าตรงนั้นน่ะ ตรงที่น้ำไหลลงมาน่ะ แล้วก็สูงด้วย สูงด้วย ก็เลยปีนไม่ได้ ปีนไม่ได้ก็พากันแออัดกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเขาก็กลับลงไป นั่นนั่น นั่นดูตัวนั้นเอ้า โอ้กลับลงมาเหมือนเดิมสูง เอากระโดดไปก็เก่ง พวกที่ชะลออยู่ตรงนี้นะ นี่ พวกที่มาชะลอ เต็มเลยค่ะ รอเป็นแถวมาแถวยาว แถวยาวมาเลยนะดูค่ะ แถวยาวมาเลย จริง เนี่ย โอ้มาอยู่ตรงนี้ทีเนี้ย โอ้โหเป็นภาพที่น่าชมมากเลยคุณยายไม่อยาก ลุกไปไหนเลยค่ะ โอ้ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ขึ้นฝั่งทางนี้ คิดว่าจะไปได้เนาะ ไปไม่ได้แล้วมันสูง โอ้ ดูทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้ทางนี้ มาตามนี้เลยค่ะ โอ้ โอ้ย แดด กลัวจะกล้องไม่ชัด เอาดีดดวงดองมา เยอะเกิน <laughs> โอเคค่ะคุณยายเก็บภาพนานแล้ว ธรรมชาติค่ะปลาบืนปลาบืนนะคะ ปลาอยากขึ้น อยากขึ้นขึ้นไม่ได้ค่ะ สูงตรงนั้นน่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ภาพบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ ปลาบืนค่ะ ปลาบืนปลา ได้น้ำฝนมาเต็มเลยค่ะ โอ้เยอะมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ให้คุณยายด้วยนะคะ กดติดตามบ้านคุณยายกับหลานๆ JR ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย โอ้ โอ้โห ไปแล้วค่ะ ไปแล้วอุ้ยตรงนี้ก็กระโดด โอ้โหวิ่งมาเยอะ โอ้โอ้ ยิ่งดำปึ๊ดเลยทีเนี้ย ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้กระโดดขึ้นสูงเลยตัวนั้น เห็นชัดๆเลยค่ะ อืม <laughs> โอ้กระโดดสูงเลย โอ้โห อืม ดูค่ะดูดูโอ้โห ขึ้นไปอีกเนี่ย เป็นหญ้านะคะ ตรงนั้นนะเป็นหญ้า ถอยลงมาเอาถอยเอา เอา เดี๋ยวตัวอื่นก็ขึ้นอีก แย่งกันปีน ดูดูค่ะ โอ้ มาเยอะเลยค่ะดูดูดู โอ้ มาไม่ได้ก็มี อ่ะ นี่เหรอเขาเรียกว่าปลาขึ้นปลาขึ้นปลาขึ้น ขึ้นตามน้ำนะ นู่นนู่น นู่น ปลาขึ้นตามน้ำ น้ำไหลไปถึงไหนเขาก็จะตามไปถึงนั่นเนาะ โอ้ดูค่ะ ยุบยับยุบยับเลย โอ้ไป <laughs> ปีนยังไงก็ขึ้นไม่ไหวปีนยังไงก็ขึ้นไม่ไหวมันสูง ตรงนี้สูงค่ะเนี่ย เนี่ยตรงน้ำไหลเนี่ยเหมือนน้ำตกนี่ โอ้โห ภาพคุณยายก็จะไม่ดีไม่นิ่ง ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นคลองค่ะ เป็นคลอง แล้วก็เก็บภาพยาก ตรงนี้เป็นคลองน้ำ โอ้โห เขายิ่งได้กลิ่นกันเนาะ ปลาเนาะ ได้กลิ่นกันก็ยิ่งตามกัน